Arise Ragnarok Crossover คือ map ค่ายของ CL Game ก็คือ map เดียวกับ Arise Crossover เนี่ยไปเราลองเล่นไปเล่นกันดีกว่า อันนี้ผมเพิ่งเข้ามาสดๆเลยนะไม่รู้ว่าคืออะไร มาเราเปิดคลิปกันนะเอาเลยครับทุกคนต้องขอกราบสวัสดีคนไทยไนจีเรียต้องขอกราบสวัสดีวัยรุ่นเลสโก้ตัวเหลี่ยมคนนะครับ วันนี้เราเกม Arise Ragnarok Crossover กันไม่อีกเช่นเคยนะก็เป็นแบบใหม่ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้มันเป็นแนวอะไรเนาะก็จะเป็นแนว dungeon เหมือนเดิมวะ เฮ้ย อะไร NPC เหรอ NPC ขอให้ช่วย ผมลองดิ อันนี้คืออะไรเราต้องไปตีด้วยตัวเองไหมส่วนหน้า UI เนี่ยผมว่าทำมาดีมากเลย มีอะไรเลยอ๋อ เป็น dungeon โอ้โห dungeon ก็สวย ผมลองโดด เป็นเลด dungeon ด้วยประเด็น อุ้ยอุ้ยอ๋อ มันออกมาตีเราอย่างนี้เลยเหรอ แย่ละ โห โอ้โห อย่านะ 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 อย่า ฮึบ หลบ ขอดื่มกินเลือดกัน โอเค หลบกัน โอ้ย ชิวอยู่ หลบ ฟึบผมไม่รู้ ผมเป็นสาย assassin ผมจะสามารถอัญเชิญเงามาได้ไหมอ๋อ นี่มีให้ปลุกตื่นอยู่ อุ้ยระบบแม่งเฟี้ยวอ่ะ อันนี้ skill shadow แล้วกดไง หนึ่งครั้งแล้วไม่ติด ไม่ติด กดตัว E ทุกคนเป็นการกด ปลุกตื่น ฮึบฮึบหลบหลบ ตี ถ้าหนึ่งหนึ่งน่ะสบายทุกคน แต่ถ้ามาหลายตัวเนี่ยไม่สบายเท่าไหร่โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บนะทำเล่นนะเจ็บมาก มีคนมาช่วยผมครับ จงตื่น จงตื่น สวย อุ้ยเสียมานาด้วยเนอะเลเวลตอนนี้เราเวล15ละ ตอนนี้ได้มาเป็นตัว rank E damage 35ยูอันนี้น่าจะเป็นเรื่อง อันนี้ไม่มั่นใจนะ น่าจะเป็น mana 48 748 อันนี้เป็นเลือด โอเคมา แล้วผมจะทำการเรียกมันออกมาไง ตัว R ตัว F ตัว Z ตัว Q มีปุ่มบอกไหม summon ตัว B ตัว R เป็นการ target weapon ตัว B นี่ อยากรู้ผมขอเติมเลือดกับเติมมานาน แล้วก็เราต้องไปไหนต่อ เรา dungeon เกิดเหรอ ผมว่าผมอัพเวลก่อนดีกว่า มา ผมจะอัพเป็น damage แล้วก็เป็นเลือดหน่อย ก็ Shadow AGI ต้องจำเป็นมาก AGI สัก20อัน ก็ที่เหลือเพิ่ม strength ไปสัก ประมาณ20แล้วก็ INT เพิ่ม INT หน่อย แล้วก็ที่เหลือไปเลือด เลือดต้องเยอะหน่อย นี่ชื่อเราไม่มี job ก็ยังไม่มีเนาะ โอเค ผมต้องหาคนที่มันตะโกนโหวกเวกไวๆนี่เนี่ย เราต้องหาคนนี้ทุกคนในการรับ quest อ๋อถ้าเราเชิญเงามา mana ไม่ลดแต่น่าจะต้องไปลดตอนถูกทำลาย อันนี้ได้มา 1000 XP แล้วก็ได้อุ้ยอันนี้เป็นตังค์โอเคลองกด accept ไป อ๋อตรงนี้เลยที่เดิมไหม มันจะง่ายเนาะ ตรงนี้ gate พวกนี้คือเรา ไม่ได้เข้าไปเองนะ มันจะออกมาให้เรา มาดูกันเงาของเรา จะเก่งกาจแค่ไหน ดูดิ เอาว่ามันตีอยู่ไหนมันตีอยู่ เอาแตกไปเร็ว เงาแตกง่ายมากเลย ตื่นมา เรียกให้มันมาช่วย ลบ สวย ปกตื่น จงตื่น จงตื่น เรียบร้อย ได้มีหนึ่งตัวละ Equip Base เอ้ย map มันเฟี้ยวดีนี่หว่า แต่ mana เราเสียเหมือนกันนะทุกคน ต้องระวังเรื่องของ mana ด้วย mana ผมมีแค่100เดียว โอ้โหลดอย่างเยอะเลย โอเคมา ดีนะไอ้พวกน้ำยานี่มันไม่จำกัด เอาแตกตัวนึงละ โอ้ยมีคนมาช่วย มีคนมาช่วย ขอบคุณครับ โอ้ยเวลพุ่งเลย ขอบคุณมากครับมีคนมาช่วยพอดี โอเคปลุกตื่นมาได้2-3ตัว อันนี้เราเวล25แล้ว เอาตรงนี้ใส่เลขได้เนี่ย เอา10เพิ่มเป็นค่า Int Shadow แล้วก็ mana โอเค ส่วนอาวุธมีซื้อไหมไม่มีเหรอ เวลยังไม่ถึง ไม่สามารถใช้ได้ ตอนนี้คือระบบเปิดฟรีสุ่มกันมันเลยทุกคน ใครเล่นสายแล้วก็สามารถสุ่มได้เลยฟรีๆ Mage มี Warrior ด้วยนี่เนี่ย Tank กับ Warrior ผมไม่ได้ลองเล่นเลย Tank กับ Warrior ขอหน่อย Mage Tank กับ Warrior นี่มัน มายากจัง น่าจะดีแล้ว A Bottle Goblin Cave แอป อ้าวอะไรอ่ะ มีประตูมาประหนึ่งทวน นะ นี่เจอแล้วเจอแล้ว เอ๊ะเหมือนภาคแรกอะนะที่พระเอกมันไปเจอ ที่พระเอกมันเข้าไปแล้วก็โดนลุมกระตืบอะ โอ้ ผมว่าผมสร้างตี้เหรอ มีใครเข้าไหม มีใครเข้าไหม Room name Solo ชื่ออะไรไม่รู้เขียนมั่วไม่ไปกันหมดแล้ว ไม่มีใครไปกับเราโอเคครับ ชื่อฉายา Solo Leveling Dungeon ไม่บอกด้วยเป็น goblin goblin ก็ไม่น่าจะโหดมากเลย แล้วก็ โอ้โหโห เอา start dungeon กัน โอ้ แย่แล้วแย่แล้วท่านแย่แล้วนาย แย่แล้วครับนายนายท่าน โอ้มันขึ้นบอกเลยนะว่าแบบระดับสีเหลืองอะคือแบบเล่นด้วยยากอะ สู้ไม่ไหวอะ ก็คือเรียกว่าสูสีด้วยเห็นปะชื่อมันบอกเลยว่าสูสีกับเราอะ ถ้าเป็นในเรื่องนะเรื่องมันจะแบบเห็นปะสีชื่อมันจะเปลี่ยนไปไหมคนอุ้ยอุ้ยมาตีเรามาตีเราอุ้ย damage แรง damage แรง จงตื่นจงตื่น จงตื่นเรียบร้อยแรงอะไรไหนดูดิ ก็แรงอีนี่แม่ แต่มันก็สูสีกับเราอยู่นะเหลือ1 นาทีแล้วทุกคน ขอเห็นหน้าบอสก่อนได้ไหมก่อนจะแพ้แล้วขอเห็นหน้าบอสก่อนได้ไหม มันจะหมดเวลาทุกคนไม่ทันแน่เลย ขอเห็นหน้าบอสก่อนแพ้ขอร้อง ขอร้องเลยเห็นหน้าบอสก่อนแพ้ โอ้เวลามันในนั่นเวลาผมไม่นั่นลืมผมไม่ได้กลัวตอนต้นอ่ะกลัวตุย มันตุยได้เรื่อยๆเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย แย่แล้ว8 วิไม่ทันหนูทุกคนโอ้โห fail fail โอเคทุกคนไม่ทัน warp เรากลับมาเลย reroll เล่นครั้งหนึ่ง ถ้าเรา reroll แล้วมันจะนี่ไง มันจะรีตรงเวลอะไรตรง stat เราให้ไงทุกคนเห็นไหม ซึ่งตอนนี้ผมใช้สายแล้วเมื่อกี้ reroll ไป โอเคไป assassin อยู่ แล้วผมขออัปเกรดตรงนี้ขึ้นไปเอ้ยไม่หรอปิดคลิปก่อนดีกว่าค่อยเดี๋ยวผมแอบเล่นหลังไมค์ดีกว่าโอเคครับทุกคนก็เป็นไงบ้างสำหรับ Arise Ragnarok Crossover เป็นเกมของค่าย CL Game นะครับทุกคนก็ถือว่ากลับมาย้อนวันวานสำหรับน้องๆที่อยากจะให้ผมกลับไปเล่น Arise Crossover เนาะก็นี่มา map ใหม่เลย Arise Ragnarok Crossover ซึ่งดูจากทรงอนาคตน่าจะมี rank มี clan เนาะถ้าเป็นไปได้สวยผมก็จะกลับมาครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน see you next time บ๊ายบายผมบ๊ายบายครับผมซีโอครับ